สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตามอาการแม่สีนวลนะครับ วัวเจ้าปัญหาของผมนะครับ จากที่ว่าเขาเป็นสัดแค่วันเดียวนะครับ แต่นี่ผมบำรุงอะไรเรียบร้อยมาแล้ว ตกมาวันที่ 3 นะครับ คือเป็นตอนเช้าวันที่ 3 ตอนเย็นวันที่ 3 ผมให้หมอมาผสมนะครับ ช่วง 2 ทุ่ม 30 อันนี้มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆลงคลิปนะครับ ก็เขาก็ยังมีน้ำเมือกอยู่นะครับ ผมก็นึกว่าเขาจะลงแล้วนะครับ แต่พอมาวันที่ 5 นะครับ เขายังมีอาการเป็นสัดนะครับ คืออยากปีนคอกไปขี่เพื่อนอยู่ด้านข้างนะครับ คือแม่นี้นะครับ ก็เลยเรียกหมอมาตรวจเช็คดูนะครับ ก็ผลปรากฏว่าไข่เขายังไม่ตกนะครับ ก็เลยทำการผสมใหม่นะครับ ก็นี่แหละครับ เจ้า SK520 จากวันแรกผสมเจ้าอเมริกาของก้ามปูฟาร์มนะครับ ก็รอดูว่าสองพ่อนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศในการเจาะไข่แดงของแม่สีนวลนะครับ อันนี้ที่ผมมาเปรียบเทียบในการเป็นสัดของวัวกับผู้หญิงนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบดูนะครับ ผมจินตนาการเอาเองนะครับ คือผู้หญิงนี่ ถ้าเขาเป็นประจำเดือนปกติมาปกตินะครับ อย่าง 5 วันเขาก็จะมาตรงวันตรงรอบ แล้วก็ระยะเวลาในการเป็นประจำเดือนก็จะครบ 5 วันนะครับ แต่อันนี้วัวผมนี่สงสัยว่าไข่เขาน่าจะลีบหรือจะเล็กนี่แหละครับ แล้วอันนี้การเป็นสัดของเขาก็เลยเหลือแค่วันเดียวนะครับ ทีนี้มารอบนี้น่าจะบำรุงได้ดีนะครับ ก็เป็น 3 วันนะครับ วันที่ 4 ก็เริ่มเหี่ยว เริ่มไม่มีน้ำเมือกแล้วครับ นี่นะครับ ก็รอดูว่ารอบนี้จะติดไหมนะครับ แต่ถ้าเราบำรุงดีเหมือนอย่าง JK พนมแล้งนะครับ เขาพูดไว้นะครับ คือหลังจากการคลอดแล้วนะครับ เขาให้อาหารเนี่ย ให้อาหารข้นนะครับ ของวัวเขาเนี่ยวันละ 5 กิโลนะครับ คือเขาไม่ได้สนใจว่าวัวอ้วนแล้วจะผสมไม่ติดนะครับ อันนั้นเขาบอกว่าถ้าวัวในฟาร์มเนี่ย <coughs> ถ้าคิดอย่างนั้นนะครับ ถ้าวัวในฟาร์มที่ตัวอ้วนไม่งั้นเขาก็คงจะผสมไม่ติดนะครับ อันนั้นผมก็มานั่งคิดอยู่นะครับว่ามันก็จริงของเขานะครับ ถ้าเพราะเท่าที่เห็นว่าวัวในฟาร์มของเขาเนี่ยก็มีตัวอ้วนๆ ไม่มีอย่างนี้นะครับ เนื้อหนังเต็มตูดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาผสมติดยังไง ผมก็ยังนั่งคิดอยู่นะครับว่า เอ้ย ชาวบ้านเขาบอกว่าเลี้ยงวัวอ้วนแล้วจะผสมติดยาก แต่ผมมาดูๆนะครับ ที่ไปสอบถามแต่ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวกันเนี่ยครับ ผลปรากฏว่าแร่ธาตุอาหาร หรือวิตามิน A D 3E หรือว่า ส่วนผสมที่มีซีลีเนียมอาหารนะครับ หรือแร่ธาตุที่มีส่วนผสมการกระตุ้นฮอร์โมนเพศของเขานี่ มันไม่มีนะครับ ผมก็เลยมาไตร่ตรองดูนะครับว่าถ้าผมมาให้สารอาหารเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศเขา บำรุงเขาเนี่ยครับ มันก็น่าจะผสมติดนะครับ แต่ปัญหาของชาวบ้านเนี่ยคือเขาไม่ได้มาบำรุงเรื่องฮอร์โมนเพศนะครับ คือเท่าที่ถามมาก็คือเลี้ยงให้ตามธรรมชาตินี่นะครับ บางคอกก็ไม่ได้มีเกลือแร่หรือรำอะไรนะครับ ให้กินฟางกินหญ้านี่แหละครับ ปกติ แล้วนี้พอมีปัญหามาผสมไม่ติดก็โน่นแหละครับ โทษวัวเลยละครับ ไม่ได้โทษตัวเองนะครับ แล้วไม่ได้ปรึกษาอะไรนะครับ ตัดปัญหาก็คือขายออกนะครับ ทั้งวัวที่โครงสร้างดีอะไรนะครับ ก็วันก่อนก็ไปเห็นนายฮ้อยนะครับ เขาไปซื้อวัวก็ถือว่าโครงสร้างดีนะครับ แต่เขามีปัญหาเรื่องการผสมเนี่ยครับ ไม่ติดนะครับ แล้วเอามาบำรุง บำรุงเสร็จก็ถ้าไม่ผสมเทียม เขาก็มีตัวผู้ไว้ผสมนะครับ นั้นโอกาสที่จะติดมันก็มีมาก เพราะว่าน้ำเชื้อในตัวผู้เนี่ยมันมีเยอะกว่าในหลอดนะครับ ก็เหลือแต่ว่าเขาจะบำรุงรังไข่ให้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ โอกาสติดนั้นมีเยอะ เหลือแต่แค่ว่าบำรุงเพศเขาให้ไข่มันสมบูรณ์ ก็แค่นั้นแหละครับ หลายๆ ท่านอาจจะเสียวัวไปก็เพราะปัญหานี้แหละครับ ไม่ได้มีการบำรุงเรื่องฮอร์โมนเพศให้กับวัวนะครับ ก็เลยต้องสูญเสียวัวไป แล้วอีกอย่างหนึ่งฝากไว้นะครับ ถ้าใครคิดจะไปซื้อวัวแม่ลูกติด หรือว่าวัวท้องนี่ครับ กับนายฮ้อยหรือว่าฟาร์มแบบแถวๆ บ้านนะครับ อันนั้นให้ท่านพึงระวังไว้นะครับ คือวัวท้องที่หุ่นร่างดีเนี่ย หรือว่าวัวลูกติดเนี่ย อันนั้นท่านต้องคิดไว้ก่อนนะครับ อาจจะเจอเรื่องปัญหามดลูกทะลักกับปัญหาผสมวัวไม่ติดนี่แหละครับ อันนั้นท่านต้องเตรียมคอร์สไว้เลยนะครับ เรื่องการบำรุงเพศนะครับ แต่เรื่องอะไรนะ ไอ้มดลูกทะลักนี่ ผมกำลังศึกษาอยู่นะครับว่าการเป็นมดลูกทะลักนี่มันเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ อันนั้นก็ฝากไว้นะครับ มือใหม่หรือใครที่คิดจะซื้อวัวท้องหรือวัวแม่ลูกติดนะครับ อันนั้นท่านต้องเตรียมตัวไว้เลยนะครับ เพราะว่าท่านจะเจอปัญหาอันนี้อย่างที่ผมพูดไหม อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค จบข่าว